สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงเปิดตัวหนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทยและการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยเล่มที่สามและทรงร่วมการเสวนาวิชาการการส่งเสริมและพัฒนาภาพลักษณ์ผ้าไทยสู่สากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาหกนาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปไอคอนสยามอาร์ตแอนด์เคาน์เจอร์สเปซชั้นแปดศูนย์การค้าไอคอนสยามส่งเปิดตัวหนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทยและการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยเล่มที่สาม Thai Textile Trend Book Spring Summer สองพันยี่สิบสาม และส่งร่วมการเสวนาวิชาการการส่งเสริมและพัฒนาภาพลักษณ์ผ้าไทยสู่สากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมจัดขึ้นจนถึงวันที่ หก พฤศจิกายนนี้เพื่อรวบรวมองค์ความรู้เกี่ยวกับผ้าไทยในมิติต่างๆที่เป็นสากลมาพัฒนาต่อยอดมรดกภูมิปัญญาผ้าไทยในการเสริมสร้างและเผยแพร่ภาพลักษณ์ที่มีความทันสมัยให้แก่วงการผ้าไทยเป็นการนำทุนทางวัฒนธรรมมาสร้างสรรค์และเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจรวมทั้งยังเป็นการสร้างแรงบันดาลใจและเพิ่มพูนทักษะความรู้ให้แก่กลุ่มผู้ประกอบการผ้าไทยในทุกระดับ โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการแนวโน้มและทิศทางผ้าไทยและการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยภายใต้แนวคิดวัฒนธรรมอันเคลื่อนคล้อย Moving Culture โดยแรงบันดาลใจจากบรรยากาศฤดูร้อนของประเทศไทยโดยศึกษาควบคู่ไปกับงานภูมิปัญญาและงานหัตถศิลป์สะท้อนแนวคิดผ้าไทยหลายชนิดที่มีมาจากวัฒนธรรมอื่นๆแสดงให้เห็นถึงธรรมชาติของวัฒนธรรมที่ไม่ตายตัวแต่มีการปรับตัวและแลกเปลี่ยนของอัตลักษณ์ประจำถิ่นเกิดขึ้นอย่างช้าๆและต่อเนื่องผ้าไทยประจำฤดูกาลได้แก่ผ้าบาติกและผ้าขาวม้าเป็นตัวอย่างของการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นทั้งในประเทศไทยและภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีการจัดแสดงผลงานการออกแบบ Limited Edition ของแบรนด์ชั้นนำเพื่อนำเสนอแนวคิดหลักและเทรนด์ทั้ง ห้า ประจำฤดูกาลนี้ได้แก่มิติแห่งความฝัน Dream Catcher ตัวตนข้ามวัฒนธรรม Expressive Exotic ความไม่สมบูรณ์ที่งอกงาม Vibrant Variegation อารยธรรมแห่งโลกใหม่ Neo Type และมหัศจรรย์แห่งธรรมชาติ Nature Extraction แสดงสีสันรูปทรงรายละเอียดและวัสดุที่ช่วยพัฒนางานหัตถศิลป์ไทยให้ก้าวทันความเปลี่ยนแปลงของวัฒนธรรมร่วมสมัยโทนสีที่ใช้จะเน้นเฉดที่หลากหลายมากขึ้นและเป็นโทนสีที่แปลกแตกต่างออกไปจากเดิมเพื่อให้ศิลปินนักออกแบบช่างทอผ้าชุมชนนำไปใช้ได้หลายรูปแบบและมีมิติในการใช้สีมากขึ้น ในการนี้พระราชทานหนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทยและการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยเล่มที่สามแก่คณะผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งเป็นหนังสือที่รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับงานผ้าไทยและเทรนด์แฟชั่นระดับโลกเพื่อเสนอแนวโน้มและทิศทางผ้าไทยและการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยเป็นประโยชน์ต่อนักออกแบบช่างทอผ้าชุมชนและผู้ประกอบอาชีพทุกสาขาโดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงรับหน้าที่เป็นบรรณาธิการบริหารโดยทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรให้เลี้ยงตนเองและครอบครัวควบคู่กับการถนอมรักษาสมบัติทางวัฒนธรรมของชาติ ส่งเสริมและพัฒนาภาพลักษณ์ผ้าไทยสู่สากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมกับนายกุลวิทย์เหล่าสุขศรีบรรณาธิการบริหารนิตยสารโวกประเทศไทยและนายธนันรัตน์ธนเศรษฐการผู้เชี่ยวชาญด้านผ้าไทยมีพระดำรัสถึงหนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทยและการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยเล่มที่สามที่ทรงนำประสบการณ์จากการเสด็จไปทรงปฏิบัติพระกรณียกิจในพื้นที่ต่างๆมาทรงออกแบบเป็นแนวคิดของหนังสือเล่มนี้ซึ่งสามารถนำมาเป็นตำราเรียนสำหรับนักศึกษาได้
เราอยู่ในเล่มที่สามแล้วนะ ซึ่งเล่มที่หนึ่งและเล่มที่สองก็ยังใช้ได้อยู่ และสามารถใช้ได้ตลอดไป และสามารถใช้ถึงเล่มสามได้ เล่มสามสีสามารถมาใช้กับเล่มหนึ่งเล่มสองได้ และทุกอันเนี่ยย่อยมาให้แล้ว interpret มาให้หมดแล้ว และท่านหนึ่งก็แค่อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ Made in Thailand แล้วก็สามารถใช้ได้กับนักเรียนนักศึกษาเป็นตำราเรียนที่มีความเท่าเทียมกัน แล้วก็เป็นเป็นตำราที่นอกจากเป็นตำราไทยที่เทียบเท่ากับตำราฝรั่งที่ราคาสูงเหลือเกิน แล้วก็ทุกคนสามารถเอาไปอ้างอิงได้ในบทเรียน การทำมาอาชีพ ความเป็นครู ความเป็นดีไซเนอร์ หรือความเป็นอาชีพของทุกท่าน ก็ขอให้ใช้ให้ถูก เมื่อใครใช้ให้ถูก มันก็จะไปได้ได้ดีนะคะ ก็แค่ขอให้ทำความเข้าใจ เพราะว่าอันนี้คือง่ายมาก ง่ายแล้ว แล้วก็อ่านแบบเดียวฉันเข้าใจ ถ้าไม่อยากอ่านดูสี และสามารถ interpret ได้ต่อ เพราะว่าสามเล่มนี้แล้วเนี่ย ข้าราชการทุกท่านที่นั่งข้างหน้าเนี่ย เข้าใจแน่นอน เพราะว่าเราไม่ได้พูดอะไรเยอะแยะอ่ะเราพูดแค่ว่าอ่ะเปิดหนังสือ ดูไปทีละหน้าสองหน้า เราจะพูดแต่เรื่องเดิมๆ แล้วก็เป็นเรื่องเดิมๆที่มันค่อยๆขยับทีละนิดทีละหน่อย แล้วก็มันมีความหมายที่ดีนะคะ แล้วก็หนิงก็ เอ่อเชื่อเหลือเกินว่าเป็น knowledge ที่ ผู้ประกอบการทุกท่าน รอคอย และเป็นผู้ประกอบการทุกท่านเนี่ยทำงานออกมาได้ดีเสมอ แล้วก็เป็นการทำงานหาอาชีพได้เป็นกอบเป็นกำส่วนพวกเราที่เป็นพวกนักวิชาการ ซึ่งไม่ค่อยวิชาการอย่างฉันเนี่ย ก็จะย่อยให้ทุกคน แล้วให้ทุกคนได้ต่อยอดต่อไปนะคะ แล้วก็พวกครูบาอาจารย์ก็มีหน้าที่สอน สอนแล้วก็ให้โอกาสเด็กในการที่ได้ทดลองได้อ่าน แต่พวกที่เป็นดีไซเนอร์หรือพวกที่เป็นมีอาชีพของตัวเองอยู่แล้วเนี่ยไม่ใช่อ่านแล้วก็ทิ้งไว้แล้วก็กลับว่าเรื่องสื่อเรื่องนี้ no มันต้องลงมือทำ คุณจะเป็นศิลปินแห่งชาติแล้วฉันจะทิ้งเฉยๆ มันไม่ใช่ คุณ ยังมีลมหายใจอยู่ คุณต้องทำมันต่อไป ถึงแม้คุณจะอายุ แปดสิบ หรือเกินร้อยก็ตามตราบใดที่